ฝนตกถนนเปียก ยังควบคุมรถได้มั่นใจขนาดนี้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับ Ford Ranger นะครับ คันนี้ยกสูงสเต็ปยกสูงนะครับช่วงล่างโช้คเดิมยังใช้สปริงเดิมใช้แหนบเดิมครับ ก็ทรงสวยอยู่นะ แต่เดี๋ยวผมพามาดูอะไร คันนี้นะครับที่บอกถึงจะยกสูงมาแล้วนะครับ ใช้โช้คเดิมสปริงเดิมก็จริง แต่เห็นไหมฮะ ปีกนกปรับองศาเปลี่ยนแล้ว ถูกต้องนะครับ เพราะว่ารถเวลามันยกสูงหรือโหลดมากๆนะครับ การตั้งมุมล้อพวกนี้มันจะตั้งได้ยาก การที่เราไม่เปลี่ยนปีกนกนะครับ มันทำให้การขับขี่เป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร อย่างน้อยนะครับ ใครที่ยกและใช้โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ พวกลูกหมากกันโคลงเอยพวก ปีกนกนะครับ ปรับองศาอันนี้จำเป็นนะ อ่าแล้ววันหนึ่งเราอยากอัปเกรดเรื่องโช้คสปริงก็ว่ากันอีกทีนึง นี่ครับนี่ครับโช้คเดิมสปริงเดิม สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นทรงที่สวยเลย ด้านหลังยกเครื่องขึ้นมานิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ยกมากำลังดีครับ สูงมาพอกันนี่ผมพามาดู วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งตัว Z-Link นะครับ เป็นชนิดบูทยางนะครับ แบบเชื่อมแขนสีดำเพื่อดูกลมกลืนกับช่วงล่างครับ ตอนนี้เรากำลังทำการกำหนดจุดในการเชื่อมอยู่นะครับ แล้วก็เช็คเรื่องระยะของยางอะไหล่ครับเพื่อให้สามารถใส่ยางอะไหล่ได้ปกติ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเก็บตังค์สักนิดจะมาอัปเกรดโช้คเพิ่มเติมครับ ตอนนี้อยากใส่ตัว Z-Link ไปก่อน เพราะว่าเป็นคนใช้ความเร็วอยู่ครับ ขับขี่เดินทางไกลอยู่บ่อยๆ อยากได้ความมั่นใจและความกระชับในการใช้งานมากขึ้นครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นสไตล์ยกดูออฟโรดวัยรุ่นอเมริกา ใช้ล้อ โอ เอซิส ครับ ดูออฟนะ นี่ออฟเอาเรื่องเลย เอามือวางดู ใช้ได้ ยางเป็นสไตล์ เอ ที ครับ รถแนวนี้ก็ต้องยางประมาณนี้อยู่แล้ว ตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการกำหนดจุดในการสร้างหมุดเชื่อมนะครับ ซึ่งการจะกำหนดจุดตรงนี้นะครับ เราต้องวัดจากระยะของรถแต่ละคันนะครับ ไม่มีจุดที่ตายตัว อย่างที่บอกคือพอรถยกสูงใช่ไหมครับตำแหน่งหมุดก็จะสูงขึ้นตาม ซึ่งความสูงนี้ต้องดูเรื่องระยะของท้องรถด้วยนะครับ คือถ้าเราสูงมากเกินไปใช่ไหมครับ เวลาเกิดการยุบตัวอาจจะเคกับตัวเนี่ยพื้นกระบะได้ แต่ถ้าต่ำเกินไปใช่ไหมครับ เวลาบรรทุกตัวรถจะต่ำลงมาอีก มันทำให้ตัว Z-Link มันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ ซึ่งตรงนี้เราจะกำหนดเป็นคันต่อคันนะครับ ไม่ได้มีการ กำหนดตายตัวว่าต้องอยู่จุดไหนหรือตำแหน่งไหนครับ
เมื่อสร้างตำแหน่งหมุดเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำสีกันสนิมครับ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมบริเวณชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาบริเวณหลังเพลาครับ จากนั้นนะครับก็จะประกอบตัวแขน Z-Link นะครับที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้เข้ากับตัวอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปแล้วกับตัวรถครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจับด้านซ้ายและตัวจับด้านขวาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Z-Link ใน Ford Ranger T6 คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้านะครับเป็นสเต็ปยกนะประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เลือกติดตั้งเป็นรุ่นบูชยางสีดำแบบเชื่อมครับ ก็จะเนียนๆครับกับช่วงล่าง เพราะว่าช่วงล่างก็ดำครับ แขนเราก็สีดำเช่นกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะติดตั้งตัวเลื่อนยางอะไหล่นะครับ เพราะว่าตัว Ford Ranger เองอ่ะยางอะไหล่มันอยู่ใกล้กับเพลามาก มันจะทำให้โดนแขนตัว Z-Link ได้ครับ เราจะมีการใส่อะแดปเตอร์นะครับ เป็นตัวเลื่อนยางอะไหล่เพื่อทำให้ยางอะไหล่นะครับ ถอยออกข้างหลังมาเพื่อไม่ให้โดนกับตัว Z-Link ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถติดตั้งทดแทนของเดิมได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ลองเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือมี Z-Link ด้านหลังเห็นไหมฮะ แขนดำๆด้านล่าง ทดสอบนะครับ หลังจากการติดตั้งนะครับ วันที่ทดสอบวันที่ติดตั้งนะครับ มีฝนตกด้วยแล้วก็มีความเปียกชื้นบนถนนนะครับ จากที่ลองขับดูนะครับ รถยังควบคุมง่ายครับ มีความกระชับด้านหลังยังแน่น โยกเอยอะไรเอยรถไม่เสียอาการเลยครับ ต้องบอกว่าคันนี้หล่อครับหล่อและขับดี ลูกค้าบอกเดี๋ยวจะมาอัปเกรดโช้คเพิ่มเติมครับ ถามลูกค้าลูกค้าบอกโอเคครับ แน่นดีครับ ใครอยากนิ่งอยากแน่นนะครับ มาเลยครับ S T B Power ครับผม